เชิญค่ะนี่ห้องนอนของเจ้าป้ายอดเรือนค่ะ
อ๋อแล้วป้าแดงก็นอนห้องนี้แต่ว่ามีเตียงเดียวเองนี่คะป้าแดง
อืม
ค่ะป้าแดงก็นอนใต้เตียงมั่ง
นอนตรงไหนคะเนี่ย โอ้โห
อ๋อนอนใต้นี้เลยเหรอครับพี่แดง
ค่ะเพราะ ค่ะเพราะมุ้งนี่จะครอบลงใต้เตียงค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วพี่บางคนก็กางมุ้งนอนตรงนี้ค่ะ
อ๋
อื
นอนทุกคนเลย
อ
ม
เพราะท่านชอบให้มีคนนอนใต้ด้วย
อ๋อ
ครับ
หลานๆก็ยังเล็กอยู่ในช่วงนั้นนะคะมองไปในห้องนี้เนี่ยก็จะเห็นข้าวของเครื่อง
ค่ะ
อืม
ใช้รวมไปถึงเครื่องแต่งกาย
ค่ะ
ของเจ้ายอดเรือนเองด้วย
ค่ะ อันนี้เป็นเป็นผ้าถุงของท่านจริงที่แล้วป้าแดงเอามาเคลือบน้ำยาใหม่ตอนนี้ค่ะมาปกติ
ค่ะ
อืม
ผ้าถุงนี่จะมีอยู่สี่สีห้าสี
ครับ
ขาดสีน้ำตาลกับสีน้ำเงินไป
อืม
มันหายไปแล้วหาไม่เจอค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นเป็นผ้าไหมยกดอกของลำพูนเป็นลายดอกของลำพูนโดยเฉพาะค่ะ เป็นของลำพูนโดยเฉพาะไม่มีคือเป็นเริ่มต้นตั้งแต่แม่เจ้าขันแก้วค่ะชายายคนแรกของเจ้าหลวงจักรคำค่ะ
อืม อืมทราบว่าผ้าที่นุ่งเนี่ยท่านเจ้ายอดเรือนก็ย้อมเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะท่านถนัดมากในการย้อมผ้าค่ะตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ในวังวังของเจ้าหลวงจักรคำแล้วค่ะ
อื ม ครับ
แล้วก็ผ้านุ่งของท่านนี่เป็นผ้าที่จริงๆที่ท่านใช้แล้วป้าแดงก็มาเอามาย้อมเคลือบสีเคลือบให้มัน
อืม
ดูใหม่ขึ้น
ครับทราบว่าหลายๆความถนัดจากงานฝีมือของเจ้ายอดเรือนเนี่ยนำมาซึ่งรายได้ให้หลานๆด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องดอกมะลิที่ท่านปลูกดอกมะลิท่านชอบปลูกดอกมะลิตั้งแต่อยู่ในคุ้งหลวงนะ
อืม ครับ
อยู่คุ้งหลวงดอกมะลิก็มีใช้ประโยชน์มากมายที่นี่มาในเราปลูกเต็มขวงนี่นะเต็มขวงตรงนี้เต็มข้างบ้านด้วยเลยแปลงใหญ่มากแล้วทุกประมาณบ่ายสามโมงที่กลับจากโรงเรียนเราก็ต้องเก็บดอกมะลิ
อืม อืม
ร้อยดอกมะลิเป็นกระแตแกะกอกกิ่งแก้ว
อืม ค่ะ
ครับ
ร้อยเป็นพวงไปขายตามตลาดค่ะ
ค่ะ
ป้าแดงเนี่ยเป็นคนที่ขาย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ขายดอกมะลิ
ป้าแดงครับในสมัยก่อนผู้หญิงอาจจะไม่ได้ถูกปลูกฝังมากนักในเรื่องของการศึกษาแต่ว่าเจ้ายอดเรือนนี่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษาด้วยไหมครับ
โอ้ให้มากเลยค่ะให้หลานทุกคนได้เรียนตามอย่างที่เจ้าเจ้าจักรคำท่านวางไว้ว่า
อืม
ทุกคนต้องได้เรียนหนังสือค่ะ
ครับ
อย่างน้อยต้องเป็นปริญญาปริญญาตรีค่ะพวกเราก็ต้องเรียนตามที่ท่านต้องการค่ะ
อืม ครับ
แล้วรายได้จากจุกจิกก็เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่ะ
อืม
อย่างเช่นว่าค่าเช่าบ้านก็เป็นค่าที่ส่งค่าเช่าบ้านของเจ้าเรือนค่ะเราก็ต้องท่านก็ส่งไปให้เราเรียนค่ะ
อืม
ทำนองนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จุกจิกชีวิตประจำวันก็มี ผักผลไม้ดอกมะลิเป็นหลักค่ะที่มีค่าใช้จ่ายให้หลานๆค่ะ
อืม ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณป้าแดงมากเลยนะคะที่มาบอกเล่าเรื่องราวของเจ้ายอดเรือนในอดีตให้ฟังนะคะขอบคุณมากเลย
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะซึ่งการที่พัฒนาที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเมืองลำพูนค่ะโดยยังคงยึดในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมของชุมชนท้องถิ่นเอาไว้
ครับ ใช่แล้วครับแต่ว่าการที่จะอนุรักษ์ควบคู่ไปกับการพัฒนาได้นั้นแน่นอนว่าจะต้องมีแนวทางในการจัดการจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามีนัดกับนายกเทศมนตรีกันครับ
ค่ะ
เลิกระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปใช่ไหมคือจะปล่อยให้หมดหมดไปเองคือไม่มีการ แต่งตั้งใหม่หรือไม่มีการสืบ เชื้อพระวงศ์ราชวงศ์อะไรใหม่นะ ก็หมดกันไปก็เจ้าปู่ผมก็เป็นองค์ที่สิบของลำพูน เชียงใหม่ก็มีเก้าองค์ ลำปางก็รู้สึกจะมีเก้าองค์เหมือนกัน นี่เจ้าเจ้าหลวงจักรคำเนี่ยเจ้าปู่ผม เจ้าผู้ครองนครลำพูนองค์ที่สิบเนี่ย ในหลวงรัชกาลที่หกท่านโปรดมากท่านก็พระราชทานนามสกุลณลำพูนเนี่ย เมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ส่วนเชียงใหม่กับลำปางนั้นพระราชทานปีห้าเจ็ด ก็ก็พอพอเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ว ก็ส่งสมุหเทศาภิบาลอะไรมามาคุม มาคุมพวกนี้อีกทียังไม่เลิกเนี่ยค่อยๆลิดรอนอำนาจลงไปเรื่อยๆนะฮะ การปกครองก็ เนี่ยฮะ ก็เหมือนเหมือนเป็นข้าราชการคนหนึ่งเจ้าผู้ครองนครนะนะ ทำนุบำรุง บ้านเมืองของตัวเองจังหวัดของตัวเองนะ
ค่ะนายกคะนี่ก็เคยเป็นคุ้มเก่าที่เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนเหมือนกันนะคะ
ครับโดยว่าในส่วนนี้ก็เป็นเรื่องอันนี้เป็นได้รางวัลชนะเลิศในการประกวดนะครับ
ครับ
ของเมืองเก่าจากพระเทพนะครับที่ทางเทศบาลลำพูนได้เป็นผู้อนุรักษ์
อืม อืม
นะครับของดีเมืองลำพูนซึ่งเทศบาลเองนะพยายามที่จะเช่า
ครับ
นะครับของที่ในการอนุรักษ์ของเมืองไว้เนี่ยว่าเพราะไม่งั้นมันก็จะไม่เหลือละนะครับเพราะว่า
อืม
สิ่งนี้เป็นของมูลนิธิลำพูนสามัคคีการกุศล
ครับ
นะครับแล้วก็เทศบาลขอเช่าโดยเป็นของเจ้า
อืม
เดิม ของผู้ครองนครลำพูนนะครับแล้วก็มีเรื่องราวประวัติศาสตร์นะครับที่ข้างในเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์เมืองลำพูนแล้วก็เป็นเรื่องราวของเจ้าผู้ครองนครลำพูนที่แต่ละ สมัยนะครับที่เข้ามาอยู่
อืม แล้วนายกมีแนวคิดยังไงครับที่จะอนุรักษ์เมืองลำพูนของเราควบคู่ไปกับการพัฒนาด้วย
ก็ก็ที่บอกนะครับว่าเรามีทุนเดิมอยู่แล้วที่จะเป็นทรัพยากรที่เรามีอยู่ซึ่งเราก็จะต้องทำอย่างไรอ่ะที่จะให้คงสภาพที่เป็นเมืองเก่าแล้วก็เอกลักษณ์ของเมืองลำพูน
ครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีมากๆเลยค่ะที่เราได้มาชมคุ้มเจ้าหลวงจักรคำขจรศักดิ์นะคะซึ่งเป็นเจ้าหลวงองค์สุดท้ายค่ะที่ได้ปกครองเมืองลำพูนนะคะนั่นก็คือเป็นเจ้าหลวงองค์ที่สิบนั่นเอง
อืม ใช่แล้วครับแอนนะว่าเป็นเกียรติของเราสองคนมากทีเดียวครับที่ได้เข้ามาที่นี่ในวันนี้เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วประชาชนธรรมดานั้นจะไม่มีสิทธิ์เข้ามาเลยครับถ้าดูจากลักษณะของสถาปัตยกรรมแล้วจะสังเกตครับว่ามีอิทธิพลของศิลปะตะวันตกอยู่นั่นเป็นเพราะว่าเจ้าหลวงจักรคำนั้นเป็นนักเรียนจากประเทศอังกฤษนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะแชมป์นอกจากรูปทรงของสถาปัตยกรรมแล้วนะคะก็ยังมีลักษณะของสารไนเหมือนกันแต่ว่าเป็นสารไนที่แตกต่างไปจากบ้านของคนทั่วไปหรือว่าคุ้มอื่นๆ
ใช่ครับนี่ก็เป็นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านทางสถาปัตยกรรมอีกที่หนึ่งในจังหวัดลำพูนแห่งนี้
ใช่ค่ะซึ่งการที่เราได้มาเรียนรู้สถาปัตยกรรมซึ่งเป็นที่ประทับของเจ้านายฝ่ายเหนือนะคะก็ทำให้เราเข้าใจในเรื่องของประวัติศาสตร์ชุมชนค่ะทั้งในเรื่องของสภาพวิถีชีวิตของผู้คนของเจ้าผู้ครองนครในสมัยนั้นนะคะรวมไปถึงเรื่องของการเมืองการปกครองหลังจากการเปลี่ยนแปลงแล้วด้วยค่ะซึ่งสามารถศึกษาต่อยอดเรียนรู้ไปถึงประวัติศาสตร์ของชาติได้เลย
และนี่ก็คือเรื่องราวที่เราสองคนนำมาฝากในสุดสัปดาห์เมืองไทยวันนี้วันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ